กฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับขี่รถอยู่คนเดียวอยู่ใน
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า เนต้าน้อยๆ กำลังนอนเบ่งอยู่นะครับ
แม่ปุ้มแม่ปูค่ะ
อยู่กับพี่องุ่นครับ
เปิดเทอม คือเอาจริงๆก็ไม่ผิดคาดนะกับสถานการณ์ตอนนี้นะคะแต่ว่าความที่น่ากลัวที่สุดคือเรื่องของการเรียนออนไลน์อีกแล้วแหละที่แน่ๆกลัวคือเรียนออนไลน์
จ้าเอ
ข่าวร้ายกำลังจะ
เนต้าเอ้ย
อยากเห็นลูกสาวน้องนีน่าใส่ชุดนักเรียนแล้วอยากไปบ้านก่อนคุณมา
นะครับเอานอนพักผ่อนอยู่นี่แหละอยู่บ้านตอนนี้ครับ
ไปก่อนนะคะที่ประชุมกระทรวงศึกษาธิการมีมติให้เลื่อนการเปิดเทอม1ปีการศึกษา 2564 จากเดิมวันที่ 17 พฤษภาคมไปเป็นวันที่ 1 มิถุนายนนะคะ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ
ความรุนแรงแล้วก็มีแนวโน้มการระบาดมากขึ้น
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ โอ้โห เนต้าครับ โชว์บั้นท้าย อันสวยงาม
ไปโรงเรียนด้วยนะคะนางสาวสิรินุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการ
ตาเอ
ครั้งนี้จะเลื่อนออกไปอีก 11 วัน
โอ้เล่นม้าใหญ่เลย
ระดับชั้นตั้งแต่อนุบาลประถมศึกษามัธยมศึกษาอาชีวศึกษาและกศน
ม้าอะไรลูก
การเรียนการสอนเพิ่มเติม
ไอ้หมุนม้าอะไรนะ
ส่วนในช่วงเวลาค่ะ
ม้าอะไรนะยูนิคอร์น
พฤษภาคมนี้ได้ให้ครูเตรียมจัดกิจกรรมสอนเสริมออนไลน์